วิธีรับความช่วยเหลือเพิ่มเติมจากเรา และช่วยเหลือผู้อื่น สภาอาร์ทูเรียนมิติที่ 9 จัดทำโดยเดเนียล สแครนตัน ทักทายพวกเราคือสภาอาร์ทูเรียน เรายินดีที่จะเชื่อมต่อกับทุกท่าน เราพร้อมและรอคำขอของคุณ เราชอบที่จะได้ยินเสียงเรียกจากพวกคุณทุกคนโดยตรง และเมื่อคุณพูดคำขอเหล่านั้นออกมาดังๆ พลังที่คุณส่งลงไปในคำขอนั้น ไม่เพียงแต่เราจะรู้สึกได้เท่านั้น แต่ยังรวมถึงคนอื่นๆทุกคนที่เป็นผู้ช่วยเหลือของคุณด้วย จักรวาลสามารถตอบสนองต่อเสียงได้ดี และเมื่อคุณพูดอะไรบางอย่างออกมาดังๆ คุณก็จะทำให้เกิดเสียงขึ้นมา คุณนำบางสิ่งออกมาสู่จักรวาลที่จะดำเนินต่อไปเรื่อยๆ ตอนนี้เมื่อคุณเชื่อมต่อกับเราตามคำขอของคุณ ให้สังเกตว่าคุณสัมผัสได้ถึงพลังของเรา การมีอยู่ของเราหรือไม่ เพราะถ้าคุณทำได้ คุณจะรู้ว่าคุณได้เพิ่มการสั่นสะเทือนของคุณจนถึงจุดสู่ความถี่ ซึ่งนั่นเป็นไปได้สำหรับคุณ การอยู่ในสภาวะของการสั่นสะเทือนที่ต่ำกว่า และยื่นคำขอต่อเราและผู้นำทางของคุณไปยังจักรวาล จะไม่มีประสิทธิภาพเท่ากับเมื่อคุณเพิ่มการสั่นสะเทือนที่สูงกว่าก่อน แล้วจึงบอกความปรารถนาของคุณออกมาดังๆ ตอนนี้เมื่อคุณก้าวไปข้างหน้า ในฐานะปัจเจกบุคคล คุณจะสังเกตเห็นว่า เป็นสิ่งสำคัญสำหรับคุณที่ผู้อื่นจะได้รับสิ่งที่พวกเขาปรารถนาเช่นกัน และเมื่อคุณมีความปรารถนาดีต่อผู้อื่น คุณก็จะสอดคล้องกับการเป็นผู้ช่วยเหลือทั้งหมดที่มีอยู่ในจักรวาล เพราะนั่นคือเป้าหมายของพวกคุณเช่นกัน เป้าหมายของผู้ช่วยเหลือคือการช่วยผู้คนให้ได้มากที่สุด และเนื่องจากคุณเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มผู้ตื่นรู้ ทุกสิ่งที่คุณต้องการนั้นจึงเป็นสำหรับส่วนรวม คุณจึงปรารถนาสิ่งเหล่านี้สำหรับคุณเช่นกัน คุณเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มมนุษยชาติ สิ่งสำคัญคือคุณต้องตระหนักว่าคุณสามารถช่วยเหลือผู้อื่นให้สั่นสะเทือนสูงได้เสมอ คุณทำได้โดยการเป็นตัวอย่าง โดยส่งแรงสั่นสะเทือนเชิงบวกและระดับสูงออกมา คุณทำได้โดยเพียงคุณใส่ใจว่าคนอื่นรู้สึกอย่างไร เมื่อคุณฟังด้วยหูที่มีความเห็นอกเห็นใจ คุณมีแนวโน้มที่จะยกระดับการสั่นสะเทือนสูงของบุคคลที่คุณกำลังฟัง เพราะนั่นคือสิ่งที่พวกเขาต้องการในช่วงเวลานั้น เมื่อคุณใช้ชีวิตจากสภาวะที่มีการสั่นสะเทือนสูงขึ้น คุณมีแนวโน้มที่จะดึงดูดผู้อื่นมาหาคุณที่อยู่ด้านล่างจุดที่คุณสั่นสะเทือนสูงเชิงบวก และคนอื่นๆก็จะได้รับประโยชน์สูงสุดจากการอยู่ใกล้คุณ หรือจากการได้ยินสิ่งที่คุณจะพูด นี่เป็นช่วงเวลาที่สวยงามสำหรับพวกคุณทุกคนที่จะได้เห็นตัวเองเป็นผู้นำของมนุษยชาติ ในฐานะผู้ที่มีเครื่องมือและความรู้ที่จะเข้าสู่สภาวะที่มีการสั่นสะเทือนสูงกว่าเหล่านั้น และอีกครั้งเมื่อคุณทำเช่นนั้น คุณจะสอดคล้องกับเรา และสอดคล้องกับคนอื่นๆมากมาย ทั่วทั้งจักรวาลที่มีความสั่นสะเทือนสูง และผู้ที่ต้องการช่วยเหลือมวลมนุษยชาติ การเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ครั้งนี้ ไม่เกี่ยวกับการแยกจากกันหรือการกำจัด มันเกี่ยวกับการบูรณาการและการทำงานร่วมกัน ยิ่งคุณมาอยู่ร่วมกับเพื่อนมนุษย์ และตั้งเจตนาเชิงบวกสำหรับทุกคน กระบวนการเลื่อนมิติขึ้นสู่สวรรค์ก็จะง่ายขึ้นสำหรับทุกคน คุณไม่ได้ทำสิ่งนี้เพียงลำพัง ทุกคนที่อยู่กับคุณก็เป็นผู้ช่วยเหลือเช่นกัน และแม้ว่าพวกเขาจะช่วยเหลือคุณด้วยการกดปุ่ม แต่พวกเขาก็ยังช่วยเหลือคุณอยู่ บางครั้งคุณจำเป็นต้องรู้ว่า คุณมีปุ่มที่สามารถกดได้ เพื่อที่คุณจะได้ทำอะไรกับปุ่มเหล่านั้นได้ คุณอยากเป็นความรักในทุกสถานการณ์ และเมื่อคุณอยู่ร่วมกับทุกคน ไม่ใช่แค่คนที่จะรักได้ง่าย นั่นจะทำให้คุณอยู่ในสภาวะที่มีการสั่นสะเทือนสูงขึ้นเช่นกัน คุณจะเป็นตัวอย่างที่คุณต้องการให้เป็นต่อผู้อื่น และคุณจะเป็นผู้นำที่คุณรู้ว่า คุณอยู่ในการเคลื่อนไหวแห่งการเลื่อนมิติ เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของการสั่นสะเทือนสูงของจิตสำนึกส่วนรวมของมนุษย์ การสั่นสะเทือนสูงโดยรวมนั้นยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และพวกคุณทุกคนที่เป็นส่วนหนึ่งของผู้ตื่นรู้ และคุณก็เป็นส่วนสำคัญของสิ่งนั้น และเมื่อนั่นมันคือเป้าหมายของคุณ คุณจะได้รับความช่วยเหลือมากมายจากทุกทิศทาง จากจักรวาล เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือสภาอาร์คทูเรียน และเราสนุกกับการเชื่อมต่อกับคุณ แปลโดยพี่ต้อยบูสเตย์